สวัสดีครับ คลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี Honda Gorilla มานำเสนอกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 110cc ครับ สตาร์ทเท้าคลัตช์มือนะครับ มีใบซื้อขายนะครับคันนี้ รถสภาพดี 85% ครับ เลขไมล์ 30,000 กิโลนะ เครื่องเดิมไม่เคยแกะครับ แน่นๆ ไม่ดังไม่เยิ้ม สตาร์ทง่ายทีเดียวติดนะครับ ใครอยากได้รถเล็กมอเตอร์ไซค์ครับไว้ขี่เล่นๆนะ ก็ลองดูครับ รถแนวนี้เป็นรถ แนวสะสมอยู่นะครับ เอาไปแต่งจอดในร้านเท่ๆ ไว้ขี่ในหมู่บ้านเท่ๆก็ได้แล้วฮะ ก็ลองดูครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ 14,900 บาทนะครับ ถูกกว่า iPhone อีกนะครับ แล้วก็เป็นรถแนวสะสมด้วย ใครถูกใจก็ ลองทักไปนะครับ ลิงก์ผู้ขายด้านล่างคลิปครับ จะมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นนะครับ คันนี้ไฟติดครบทุกจุดนะครับ แต่ดังเบรกดี สีเดิมสวยๆครับ รถจบพร้อมใช้ รถ คันนี้ดูรถได้งามวงวานนะครับ รถอยู่กรุงเทพครับ ส่งได้ทุกจังหวัด รายละเอียดติดต่อผู้ขายได้ลิงก์ด้านล่างคลิปครับ มีเบอร์โทร ไว้ให้ ย้ำกันอีกทีนะครับ ไม่ได้ลงไว้ในคลิปนะครับ เบอร์โทรเผื่อผู้ขายขายได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาตามรบกันทีหลังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ มีรถใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ